ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ Memory Box Studio ทุกท่านนะครับ เพื่อนๆเคยไหม เวลาใช้งานโทรศัพท์ที่เป็นหน้าจอสัมผัสแบบเต็มจอ นะครับ ไม่มีปุ่มโฮมแบบกด นะ ซึ่ง ใช้งานไปแล้วหลายๆท่านอาจจะรำคาญ เจ้าปุ่มสามตัวนี้ นะครับ เจ้าปุ่มสามตัวนี้ นะ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมา ปิด ปุ่มใช้งานสามตัวนี้นะให้เป็นเต็มหน้าจอนะเพื่อที่จะให้เรา ไม่รำคาญตาหนึ่งเราไม่รำคาญตาสองเวลา ดูหนังฟังเพลงจะได้ดูแบบเต็มจอจะได้ไม่มีปุ่มสามตัวนี้ขึ้นมานะครับ วันนี้ผมจะใช้เป็น Xiaomi สิบเอ็ด ที Pro นะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ผมไม่เสียเวลาไปกันเลยดีกว่า นะขั้นตอนแรกนะครับ ผมให้เราไปที่ตั้งค่า อ่าเสร็จแล้ว มาเลื่อนหา หน้าจอหลักนะครับปึ้งเข้าไปเลยเสร็จแล้วให้เรามาดูที่ การนำทางของระบบนะคือตัวนี้กดเข้าไปเสร็จแล้วปุ๊บเราจะเห็นได้ว่าการตั้งค่ามามันเป็นปุ่มนะครับเราสามารถที่จะตั้งค่าใหม่ได้โดยการที่เลือกเป็นท่าทางสัมผัสนะครับคือตัวนี้ นะครับจากนั้นกดไปเลยท่าทางสัมผัสเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็ เรียนรู้ไปเลยก็ได้อ่าเดี๋ยวผมจะพาเรียนรู้ไปเลยก็ได้นะครับผมกดตึงเข้าไปเสร็จแล้วปุ๊บกดเรียนรู้ นะ จากนั้นเราก็ทำตาม ระบบแนะนำมานะครับ นะครับผมทำไปเรื่อยๆนะครับระบบเขาจะให้ทำไปเรื่อยๆจนครบ นะครับผมลองลองศึกษาดูนะลองศึกษาดูนะครับ พอหลังจากเสร็จแล้วปุ๊บเราก็กดฉันทำเสร็จแล้วเสร็จแล้วปุ๊บ มันจะได้ปุ่มอีกปุ่มหนึ่งขึ้นมาก็คือปุ่มตัวนี้ นะครับก็คือปุ่มตัวนี้นะเราจะเอาปุ่มตัวนี้ออกด้วยนะเพราะว่า ในเมื่อปุ่มกดมันยังรำคาญตาเลยนะครับแล้วปุ่มนี้ฉะไหนจะไม่รำคาญตานะ <laughs> นะครับ จะเอาปุ่มนี้ออกยังไงก็คือง่ายๆเลยก็คือกดแค่ตัว ซ่อนตัวแสดงเต็มหน้าจอนะครับแค่กดเปิดเสร็จแล้วกดเรียนรู้อีกรอบหนึ่ง นะครับเสร็จแล้วก็ ทำตามไปเลย นะครับ นะเสร็จแล้วนะครับผมท่านจะ ได้ ปุ่มข้างล่างที่มันหายไปนะครับสำหรับใครที่ยังใช้ไม่คล่องให้เลื่อนดูข้างล่างนะครับ สาธิต วิธี ท่าทางสัมผัส นะครับผมสามารถลองกดเข้าไปเรียนรู้ได้เลยนะครับ สี่ห้า ข้อนะครับผม นะสำหรับคลิปนี้นะหวังว่าคงเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับสำหรับคนที่กำลัง หาทางที่จะทำให้ โทรศัพท์ของเรา เต็มจอนะไม่มีปุ่มมารำคาญนะครับสำหรับใครที่รู้แล้วที่เข้ามาดูคลิปก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่รู้ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ